โพสต์แจง แนนซี่ นันทพรอดีตนักร้องดูโอน้องสาวราฟฟี่โพสต์แจงละเอียด หลังร้านอาหารพี่ชายตกเป็นข่าวถูกฟ้องเพราะเผ็ดมาก จากการรายงานข่าวของนิวยอร์กโพสต์ระบุถึงร้านอาหารไทยแห่งหนึ่งในเมืองซานโฮเซ รัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา และพนักงานของร้านถูกลูกค้าหญิงฟ้องร้องเรียกค่าชดเชยโทษฐานประมาทเลินเล่อละเลยการปฏิบัติหน้าที่อย่างเหมาะสม และทำให้เกิดความทุกข์หลังจากเสิร์ฟเมนูอาหารจานหนึ่งที่มีรสเผ็ดมาก โดยระบุว่าไม่เหมาะสำหรับการบริโภคของมนุษย์ หญิงสหรัฐฟ้องร้านอาหารไทย ลาบทอด เผ็ดจนปากไหม้บอกไม่เหมาะให้มนุษย์กิน ประเด็นดังกล่าวทำให้ล่าสุดแนนซี่ นันทพรอดีตนักร้องดูโอคู่พี่น้องราฟฟี่ แนนซี่โด่งดังยุค 90 ได้ออกมาเปิดเผย และชี้แจงแบบละเอียดยิบ โดยบอกว่าร้านอาหารที่ถูกฟ้องนั้นเป็นของราฟฟี่พี่ชายเธอเอง ซึ่งข้อความต่างๆ เธอได้เขียนไว้ลงบนอินสตาแกรมมีใจความว่า ขอโพสต์บนหน่อยนะคะใช่ค่ะร้านอาหารไทยที่กำลังเป็นข่าวอยู่คือร้านของพี่ราฟฟี่ค่ะ ซึ่งบุคคลดังกล่าวที่มาฟ้องคือกินเมนูลาบทอด ซึ่งในเมนูเองก็มีรูปพริกเพื่อบอกว่าเมนูนี้เผ็ดระดับไหน คนที่ฟ้องตอนมาสั่งบอกขอไม่เผ็ดทางร้านเลยตอบไปว่าเมนูนี้ไม่เผ็ดไม่ได้ถ้าไม่ทานเผ็ดแนะนำให้ทานเมนูอื่น แต่บุคคลดังกล่าวบอกว่าอยากลองเลยยังคงสั่งมาทานแล้ว นางกับแฟนก็ทานหมด ทั้ง7ลูกของลาบทอด เอาจริงๆ ถ้ามันเผ็ดมากก็ไม่ควรทานให้หมดนะคะแล้ว ควรแจ้งทางร้านเลย แต่ก็ไม่มีการบอกพนักงานว่าเผ็ดมากจนทานไม่ไหว นางก็จ่ายบิลออกจากร้านปกติพอวันรุ่งขึ้น โทรมาบอกคอแสบร้อนถึงขั้นเส้นเสียงเสียหาย ต้องไปหาหมอขอให้จ่ายค่ารักษา ทางร้านตอบกลับขอเอกสารหมอยืนยันว่าวินิจฉัยยังไงแล้ว จะให้ประกันจ่ายจัดการให้ สรุปไม่มีเอกสารหมอแล้วก็หายไปเลย เงียบไปผ่านไป2 ปีจนล่าสุดเนี่ยละค่ะได้คำฟ้องจากศาลหลังจากทานไปแล้วผ่านมา2 ปีคงเพิ่งนึกได้ฟ้องร้านอาหารนี้ดีกว่าแล้ว นางส่งฟ้องพนักงานทุกคนในร้านโอยยอยน่าจะว่างมากจริงๆ ดราก้อนบอลลาบทอดไทฟูซี่เองลองหลายรอบแล้วจะบอกว่าความเผ็ดยังห่างไกลหล่นๆมาก จากความเผ็ดในไทยว่าแล้วก็อยากกินลาบทอดเมนูโปรดเลย หลายคนได้อ่านแล้วต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างหลากหลายเลยทีเดียว